เดี๋ยวนะ แม้แต่กระทั่งเก็บของ โอ้ย โอ้ย ยัดเข้าไปเถอะยัดเข้าไปเถอะ อุ้ยอาจารย์อุ้ยอาจารย์อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจอาจารย์
ตกใจเหมือนกัน
ตกใจ
เฮ้ยระวังหัว
อุ้ยอาจารย์ผมนึก้ว่าผี
เฮ ย บอยบอย
เฮ้ยอะไรครับอาจารย์
วันนี้เรามีนัดกันไปพาบวกแล้วมาทำอะไรอยู่เนี่ย
เห็นอะไร อาจารย์ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่าของเยอะมากต้องจัดของเนี่ยเพราะว่า
อะไรเนี่ย
รายการเขาเลิกถ่ายงานเสร็จก็ต้องเอาของ prop ทุกอย่างเก็บเข้าบ้านไงแล้วคราวนี้โกดังก็ไม่มีคือไม่มีปัญญาเช่าโกดัง
โอ้โห อืม
ก็เลยเอาของที่ระเกะระกะในในกองถ่ายเนี่ยมาเก็บไว้ไงครับอาจารย์
อืมเก็บของใต้บันไดอะมันไม่ดีบอยรู้ไหม
ทำไมไม่ดีครับอาจารย์
จริงๆมันก็ถ้าจะเก็บได้เนี่ยบอยต้องทำห้องมันเป็นสัดเป็นส่วน
โอ้อาจารย์ไม่มีตังค์
แล้วดูซิเนี่ยตรงนี้ก็มืดดูซิไฟก็ไม่มีถ้าบอยจะเก็บแบบนี้นะหนึ่งต้องเก็บของให้มันเป็นระเบียบ แล้วก็ต้องติดไฟแล้วเปิดไว้ตลอดเวลา
อาจารย์ จริงๆแล้วการเก็บของมันไม่น่าจะให้ความสำคัญแต่ก็ต้องติดไฟเปล่าอาจารย์เปลืองอ่ะเปลืองอ่ะเปลืองอ่ะ
นี่แหละไม่รู้เรื่องแล้วเมื่อกี้ตกใจนี่กลัวผีใช่ไหม
อ้าว ก็ใช่อาจารย์ก็คล้ายอยู่อาจารย์ก็คล้ายอยู่ อาจารย์อาจารย์
<laughs> อาจารย์ตกใจมากเออเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ฮวงจุ้ยแบบนี้เขาเรียกว่าเคราะห์ห้องมืด
เฮ้ย เคราะห์ห้องมืด
เคราะห์ห้องมืด
เคาะก๊อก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 ห้องมืดห้องมืด
อ่า ไม่ใช่โว้ยไม่ใช่โว้ย <laughs> เคราะห์ร้ายไงเคราะห์ร้าย
ใช่เอาไม่ใช่ เคราะห์ร้ายอ๋อ
นี่คือเขาบอกว่า
ครับ
ห้องเป็นซอกเป็นหลืบอะไรก็ตามแม้แต่ใต้บันไดเนี่ยนะ
ครับอาจารย์
มันไม่ควรมืดเพราะนี่คือบ้านที่อยู่อาศัยของเราเป็นส่วนหนึ่งของบ้านที่อยู่อาศัยของเราแม้ว่าบอยจะไม่ใช้พื้นที่นั้นๆ
โอ้ย ครับ
อ่ะอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าบอยจะใช้พื้นที่นี้เป็นที่เก็บของบอยต้องทำหนึ่งเลยนะ
อืม
ถ้าบอยไม่กั้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้เป็นสัดเป็นส่วนบอยจะต้องเปิดไฟเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มันเป็นซอก
เหรอครับอาจารย์
อ่ะสองนะถ้าบอยกั้นแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
ครับ
ตรงนี้ยังไงก็ต้องสว่างแต่ว่าซอกเนี้ยเนี่ยมันมืดแต่มันปิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรเรามองไม่เห็น
อ่า อ๋อครับ
เออ แบบนี้นี่คือผิดฮวงจุ้ยพอมันเป็นเคราะห์ห้องมืดปุ๊บมันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นสองอย่างนะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือหนึ่งผีมาสิ
คุณพระ
เออเออ เออ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
เออ
<laughs> และสอง
สองก็คือเราจะโชคร้าย
อ๋อครับอาจารย์
ตำแหน่งของบ้านเนี่ยตำแหน่งไหนก็ตามมันบ่งบอกถึงสมาชิกทุกๆคนในบ้านอ่าตำแหน่งนี้อาจจะหมายถึงผู้ชายตำแหน่งนี้อาจจะหมายถึงผู้หญิงอ่าแต่มากไปกว่านั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่บอกได้หมดเลย
อ๋อครับ ผู้หญิง ครับ
ถ้าตำแหน่งตรงนี้ของบอยมืด
อืม
แล้วก็ทึบไม่มีพลังงานชี่ไหลเวียนนะ
อืมอืมครับ
คนที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะก็จะ ป่วยไม่สบาย
อ๋อครับ
อ่า ป่วยไม่สบายรักษายังไงก็ไม่หายโชคร้าย
ครับ
โชคร้ายนี่หมายถึงโชคลาภก็ไม่มีทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่ามองแค่ว่านี่คือใต้บันไดไม่มีผลต่อชีวิตของเราไม่ใช่
ครับ
จุดทุกจุดในบ้านมันมีผลต่อชีวิตของทุกคนบอยจำเอาไว้มาไปไปถ่ายกันได้แล้วพอ
เอา เดี๋ยวก่อนสิครับกลัวผีอาจารย์มาช่วยกันเอาของออกแล้วก่อน
ไม่ช่วยหรอกไป
อาจารย์เอาไม่ช่วยเหรอผมก็เจอผีหลอกกันดิอาจารย์
ไม่ช่วยหรอกไปเลยทำไปคนเดียวเลยเร็วๆ